สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับการใช้งานรีโมทสัญญาณกันขโมยนะครับ วิธีปรับตั้งนะครับ ปรับตั้งสัญญาณกันขโมยนะครับอันดับแรกนะครับปลดล็อกนะครับที่รีโมทนะครับกดปลดล็อกก่อนนะครับ ปัก แล้วเปิดที่สวิตช์กุญแจนะครับ แล้วเราไปกดที่ปลดล็อกอีกทีหนึ่งแช่ไว้นะครับจนกว่าสัญญาณไฟเลี้ยวจะขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็กดตัวล็อกนะครับ อันนี้เป็นที่ระดับที่3นะครับกดอีกทีหนึ่ง
เพิ่ม
ครับ
หน่อก็ได้
นะครับตัวนี้จะเป็นระดับที่4แล้วก็ที่5แล้วก็กดที่1แล้วกด ระดับที่2นะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นระดับที่3นะครับ กดอีกทีหนึ่งเป็นระดับที่4ระดับที่5ระดับที่5จะช้าสุดนะครับ จะค่อนข้างแข็งนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการตัวระดับที่5เราปลดล็อก อย่าเพิ่งไปปิดกุญแจนะครับ ให้สัญญาณดังก่อนนะครับแล้วก็กดปลดล็อก นะครับ แล้วก็ปิด